ครับ
ครับดังๆศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทย
ศิลธรรมไฟเตอร์มาได้ครับ
หรือว่าศิลธรรมจิตอาสาบางแก้ว
ครับ
มวยจังหวัด
พัทลุงครับ
พัทลุงเราซ้อมที่ไหนครับน้องชาย
ซ้อมที่พัทลุงครับตอนที่ใต้ครับกีฬาตาบางแก้วครับ
แล้วก็มาทำน้ำหนักที่ค่าย
สบุญมิลีครับ
สอบบุญมีฤทธิ์มากี่วันแล้วครับ
มาหนึ่งหนึ่งสัปดาห์
อ๋อมาอยู่ที่นี่หนึ่งสัปดาห์แล้ว วันนี้ต่อยน้ำหนักไหนน้องชาย
คู่รองนะคู่รอง
ร้อยสิบแปดครับ
ร้อยสิบแปดไฟต์ก่อนเราต่อยไว้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบเจ็ดครับ
เป็นไงร้อยสิบเจ็ดแล้วมากระโดดขึ้นมาร้อยสิบแปดน้ำหนักไหนดีกว่า
น่าจะร้อยสิบเจ็ดดีกว่า
ร้อยสิบเจ็ดดีกว่า วันนี้เล็กกว่าเขาเหรอ
ก็น่าสูงกว่า
สูงกว่าแต่ว่าเราบางกว่านะ
ครับ
ร้อยสิบแปดกุมมากี่กิโลครับ
ก็สองกิโลกว่า
สองกิโลกว่าๆน้ำหนักปล่อยเราเท่าไหร่ละ
ห้าสิบหกครึ่งครับ
ห้าสิบหกครึ่ง
ครับ
เมื่อกี้เหยียบตาช่างเท่าไหร่
ก็ร้อยเจ็ดจุดเก้า
ลด
ไม่ลดครับ
มาน้ำหนักขาดอ่ะ
นิดหน่อยครับ
จุดเก้าก็จุดหนึ่งก็ถือว่าไม่เยอะนะ
ครับ
ทำมาจากค่ายแล้ว เป็นไง น้องชายไปนี้มั่นใจแค่ไหนเนี่ย
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เอามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ไฟต์สุดท้ายชนะน็อกน้ำตาลเดือดมานะ
ครับ
แล้วก็กลับไปซ้อมที่ได้เลย
เราเป็นมวยไงสไตล์สไตล์
มวยเข่าครับ
คู่ต่อสู้อะ
ก็มวยเข่าด้วยครับ
เข่าชนเข่าใช่ไหมล่าสุดผลงานเราเป็นไงบ้าง
ชนะน็อก
ที่
ที่ราชดำเนินครับ
ร้อยเท่าไหร่วันนั้น
ร้อยสิบเจ็ดครับ
แล้วอีกสองไฟต์เป็นไง
ก็แพ้ แพ้แล้วก็แพ้ครับ
แพ้สองไฟต์แล้วก็กลับมาแจ้งเกิดอ่ะวันนี้เข่าเจอเข่าเนี่ยเรายังไงเห็นเห็นเขาจังหวะยังไงที่เราคิดว่าคิดวันนี้เวลาชกแล้วเราคิดว่าเราจะน่าได้เปรียบเขาอะ
ก็น่าจะมีเสริมหมัดครับ
เสริมหมัดอ๋อเสริมหมัดมาพละกำลังไม่มีปัญหาพร้อม
ครับ ก็
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ก็การจากอำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุงครับ
เต็มที่
เต็มที่แน่นอน
ชัวร์
ครับ
โอเค ขอให้โชคดีครับอ่า
อ่ะแนะนำตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับ ผมเพชรน้ำงามสจโอพิษณุโลกครับ
หรือชื่อเดิมบอกก็ชื่อ
เมโทร
อ่าก็คือเปลี่ยนชื่อใหม่ว่างั้นเถอะนะ
ก็ชื่อหลักเราเป็นเพชรน้ำงาม พอดีมีผู้สนับสนุนมาใช้เมโทรอยู่พักหนึ่งแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นเพชรน้ำงาม
เป็นเพชรน้ำงามเหมือนเดิม
ใช่
ตอนนี้เราเราซ้อมอยู่ที่
JP Boxing Gym
อยู่ที่จัง
จังหวัดพิษณุโลก
อยู่พิษโลกเลย ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสองปี
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
น้ำหนักปล่อยห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปด
เราหมดสไตล์เลยครับ
เดินได้ถอยได้ครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับเจ้าศิลธรรม เคยต่อยกันไหม
ไม่เคย
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยแล้วเราได้ดูไหมเขาเป็นมวยแบบไหนสไตล์ไหน
ใช่ ก็เป็นมวยเข่า
อืมแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็แก้เกมมาเป็นอย่างดีครับเทรนเนอร์แก้ให้
ก็ต่อยตามสไตล์ไปก่อน
ใช่ครับ
แล้วไปแก้ไขอาวุธเข้าไปอ่า
มีอาวุธลับบนเวทีแน่นอนครับ
แล้วอยู่ที่นั่นเรามีใครเป็นผู้เป้าผู้ซ้อมมั้ง
เขามีพี่ตั้มบ้า พวกฝรั่งในค่าย พวกหลายๆคนครับ พวกนักมวยช่วยกัน
ในค่ายช่วยกันเนาะ
ใช่ครับ
แล้วไฟต์นี้เรามาต่อยที่เวทร้อยสิบแปด
ใช่ครับ เวทเดิม
แล้ว เวทเดิมเลย และล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ถ้าในกรุงเทพต่อยไว้ที่นี่
อ่ารังสิตนี่เลย
ใช่ครับ
แล้วเราต่อยที่รังสิตนี่แล้วหายไปประมาณ
ตั้งแต่เดือนธันวานะ
ธันวานี่หายไปเลยนะ
ใช่ครับ
นี่เพิ่งกลับมาใหม่เลยเออหายไปไหนมา
ใช่ครับ ก็พอดีชกไปนั้นไปมีอาการบาดเจ็บครับ ก็เลยต้องพักไป
ก็ อ๋อหยุดคือไปรักษาร่างกายให้เรียบร้อยก่อน
ใช่
และนี่ได้กลับมาใหม่
ใช่
และได้ขยับร่างกายทางต่างจังหวัดมายัง
ใช่ สี่ห้ารอบครับ
อ๋อขยับมาแล้วนะแล้วก็เข้ามาถึงเข้ากรุงเทพทำงั้นไม่ดีคงยังไม่เข้ามาแน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม แล้ววันนี้มาต่อยตอนที่ต่อยไว้ล่าสุดนั้นต่อยเวทเท่าไหร่ที่
ร้อยสิบแปด
เราที่ไปก็คือเวทนี้เลย
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเช้านี้เข้าชั่งน้ำหนักที่ว่ามาเกินหรือมาขาด
มาพอดีครับ
มาแต่สบายเนาะร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ใช่ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้เรียกว่าพร้อมมาเอาชนะกับค่ายเลย
ใช่ครับ พร้อมแน่นอนครับ
ไฟอ่าไฟต์เราคุมมากี่กิโลครับ
สองโลกว่าๆครับ
เราต่อยมวยไทยมาตอนนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ละ หลัก
ก็เป็นร้อยครับ
ร้อยบวกนะ เราคนจังหวัด
พิษณุโลกครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
อ่าฝากแฟนคลับ ทุกๆคนด้วยครับที่ถามถึงกันนะครับ วันนี้กลับมาแล้วครับ จะทำให้เต็มที่แน่นอนครับ
พอมาชนะกลับบ้านด้วย
ครับ
อ่าวันนี้ขอน้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ